ต่อไปนี้ การเมืองเรื่องหรรษา
จริงเหรอ
การเมืองเรื่องตอแหล
เขาเครียดกันนะตอนนั้นอะ
อ่ะ ต่อไปนี้การเมืองเรื่องหรรษาการเมืองเรื่องตอแหลจริงๆนะ ต่อไปนี้เป็นเรื่องของคุณสันติพร้อมพัฒน์ ฟังให้ดีนะ ผมไม่ได้บอกว่าคุณสันติตอแหลนะ ประเดี๋ยวจะมาฟ้องผมไม่ได้นะ
เออ
ผมเพียงแค่เปรียบเปรยว่าไอ้การเมืองประเทศไทยการเมืองแบบไทยๆมันเป็นการเมือง ที่สุดแสนจะดราม่ายิ่งกว่าละครหลังข่าว
อืม ค่ะ
ละครหลังข่าวนี่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดเน่าใช่ไหมล่ะ
สู้ไม่ได้ยุคนี้สู้ไม่ได้หรอกสู้ละครการเมืองบ้านเราไม่ได้
ก็ไม่ได้ โอเค
อืม
ต่อไปนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าสันติล่อนจ้อน
จริงเหรอ
ไม่รู้
เอาไปดูกันสื่ออะไรอย่างไร
เอากันอย่างนี้นะเอากันอย่างนี้นะเอากันอย่างนี้นะ ช่วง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 เที่ยงเที่ยงช่วงเที่ยงเที่ยงภาพดังต่อไปนี้ช่วงหลังเที่ยงเล็กน้อย
ค่ะ เที่ยงเมื่อวาน
กลมๆ อ่ะบ่ายโมงได้ไหม
อ่ะได้ได้บวกลบใกล้ๆกันเมื่อวานนี้
อ่ะอย่างนี้เอางี้ เมื่อวานกลมๆก็คือบ่ายโมงแล้วก็บวกลบ
ค่ะ ค่ะ
มีคนเห็น ภาพคุณสันติพร้อมพัฒน์ รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สาธารณสุขตอนนี้
พปชรไปปรากฏตัวอยู่ที่บ้านป่า
ค่ะ
ไปดูภาพกันสักนิดสิครับ
บ้านป่ารอยต่อนี่
เห็นไหมครับ ภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานหลังเที่ยง
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านป่ารอยต่อเรื่องของเรื่องขณะที่ผู้กองประกาศตอนสายๆประกาศว่าเที่ยงเที่ยงบ่ายๆให้นักข่าวตามผู้กองไปที่กระทรวงเกษตร
ค่ะ
จะ นำทีมสสพปชรกลุ่มใหญ่
ประกาศอิสรภาพ
แถลงประกาศอิสรภาพปลดแอกจากลุงป้อม
ลุงป้อมหัวหน้าพรรคพปชร
จะหักกลับลุงป้อมเพราะถูกหักก่อนหักขอหักกลับประมาณนั้น
ค่ะ อืม
ในบัดดลในบัดดลลุงป้อมก็สั่งยกเลิกการประชุมสสประจำสัปดาห์ซึ่งเขาประชุมกลมๆก็คือบ่ายสองของทุกวันของทุกวันอังคาร
ค่ะ อืม
จากนั้น ลุงป้อมก็ให้เสโยเสคู่ใจ ฮอตไลน์ต่อสายไปที่สส
ต่อสาย ต่อสาย บรรดาสสทั้งหมด
พปชรทั้งสามสิบเก้าคนพรรคนี้มีสี่สิบ
ค่ะ
เป็นสสเขตสามสิบเก้าเป็นปฏิริษีแค่หนึ่งก็คือลุงป้อมลุงป้อมไม่ยอมลุกไม่ยอมสละ
ค่ะบัญชีหนึ่งคน ลุงป้อม ค่ะ ค่ะ
ให้เสโยฮอตฮอตไลน์ไปถึงสามสิบเก้าสสพปชรโทรจิก
ให้ทำไมคะมา
โทรจิกให้มาเจอ
ที่บ้านป่า
ลงที่บ้านป่า
อืม
ประมาณนั้น
แล้วรับสายกันทุกคนไหม
จิกแหลก
อืม
มันก็รับสายกันทุกคนส่วนจะเอออด้วยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ภาพเล่าเรื่องนะ
ดังนั้นดังนั้นมันจึงมีสสพปชรจำนวนหนึ่งไปปรากฏตัวอยู่ที่บ้านป่า แต่การไปปรากฏตัวอยู่ที่บ้านป่าเมื่อวานไม่ได้แปลว่าไปทั้งตัวและหัวใจ
นี่ขีดเส้นใต้คำนี้ไว้หน่อยนะ
ย้ำนะ
ขีดเส้นใต้เลย
ย้ำนะภาพบนจอณขณะนี้ ที่สองจากขวามือบนจอ ที่สองจากขวามือบนจอใครเอ่ยชัยวุฒนาคมานุสรณ์อดีตรมว ดี อี
ดี เอส
ดี อี เอส
เออ ดี อี นั่นแหละอืม
ที่สามจากขวามือบนจอสาวสวย
ค่ะ
คุณตรีนุชเทียนทอง
อดีตรัฐมนตรีศึกษาอืม
โอเค ถัดไป
คุณวราเทพรัตนากร
ถัดไปก็คือบิ๊กต๋องคุณวราเทพรัตนากรผอ.พรรค
แข่งกำแพงเพชรอืม
พปชร
ค่ะ
ถัดไป
พลตำรวจโทปิยะตาวิชัย
โฆษก
ค่ะ
สายตรงของลุงป้อม
ใช่ค่ะ
ถัดไปที่วงกลมที่ใบหน้าก็คือ
คนนี้แหละดูยังไงก็คือรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขค่ะ คุณสันติพร้อมพัฒน์
สันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพปชร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เดินเคียงคู่ผู้กองกระพริบตาทีเดียว กับกระพริบตาทีเดียวไปแตะมือไปแตะมือกับลุงป้อมแล้วก็ส่งโผรัฐมนตรีพปชรไปที่พรรคเพื่อไทย
ไปอยู่ไหนคะ เขาบอกเป็นคนส่งโผ
โดยเขี่ยเอา ธรรมนัสออกและเอาชื่อตัวเองเสียบเพื่อไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแทน
ตีเกษตร อืม
สุดยอดไหม
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมฮะ เอากันแค่นี้ เมื่อวานเขาวัดพลังกัน
โอ้ยฮึมฮัมฮึมฮั่น
เขาแย่งชิงมวลชนเขาแย่งชิงสส
สสปปชรอืม
ชิงไปแสดงพลัง ลุงป้อมก็ชิงไปแสดงพลังที่บ้านป่า ผู้กองธรรมนัสก็ชิงไปแสดงพลังที่กระทรวงเกษตร
ค่ะ แย่งพื้นที่กันเลยนะ
ปรากฏว่าสันติพร้อมพัฒน์ไปปรากฏตัวที่บ้านป่าพร้อมกับ อีกสองสส เพชรบูรณ์
ค่ะ
คือเพชรบูรณ์เนี่ยจะมีสสอยู่หกคน
ค่ะ
ในหกคนเนี่ยปรากฏว่าทั้งหกคนนะก็อยู่ในกลุ่มของคุณสันติ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยคุณสันติก็แบ่งเป็นสองก้อนก้อนแรกสองคน คุณสันติ
หนีไปอยู่
หนีบ
ยังอยู่ข้างกายที่บ้านป่า
เอาไปเสนอหน้าที่บ้านป่า
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะสองในหกนะ
นักข่าวไปถามแกก็บอกว่าผมอยู่กับลุง
อืม
คุณสันติบอกกับใครต่อใครผมอยู่กับลุงอย่างไรผมก็อยู่กับลุง
ก็นี่ไงนี่ไง
แต่ปรากฏว่ามีคน หันไปมอนิเตอร์ภาพทางฝั่งกระทรวงเกษตรและตกกระจายไปดูภาพทางฝั่งกระทรวงเกษตรครับ
อืม โอ้ฝั่งโซเซเขาเหนียวแน่นนะ
แน่
อ่าเขาเหนียวแน่นนะ
แน่
อืม
บ่ายสามโมงยี่สิบนาที
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัส ปักหลักแถลงหน้าตึกกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ข้างหลังผู้กองธรรมนัสก็คือบรรดาสสพปชรฝั่งที่เดินตามผู้กอง และเห็นที่วงกลมไหมครับ
หน้าเหมือนคุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์เลยอ่ะ
ใช่เลย
อ๋อใช่เลยใช่ไหม หน้า
วันเพ็ญพร้อมพัฒน์ หนึ่งในหกสส เพชรบูรณ์ของพปชร
ค่ะเป็นสสเขตห้า
วันเพ็ญพร้อมพัฒน์เป็นใครกับคุณสันติ
เป็นภรรยาค่ะ
เป็นเมีย
ใช่ค่ะ
สามีเหน็บสสองสส เพชรบูรณ์ไปเสนอหน้าที่บ้านป่าขณะเดียวกันเมียคุณสันติซึ่งก็เป็นสสด้วย
ใช่เป็นสสเขตห้าหนีบอีกสามรวมเป็นสี่
ก็ ก็ ก็หนีบ สสอีกสามไปแสดงตัวอยู่ในกลุ่มของผู้กอง
ใช่ค่ะคุณบุญชัยคุณวรโชตินะคะแล้วก็คุณอัคระอืม
สรุปสรุป ตระกูลพร้อมพัฒน์เนี่ยเขาแยกร่างนะเขาสองวิญญาณนะ
เขา เขาบริหารจัดการเก่ง
เขาเล่นเป็นนะเขากล้าเล่นนะ
เขาบริหารจัดการเก่ง
สามี
ไปทาง
ไปปรากฏตัวที่บ้านป่าภรรยาปรากฏตัวอยู่ที่กระทรวงเกษตรสุดยอดในเวลาเดียวกันเลยนะ
ค่ะ ในเวลามันไล่เรียกกันอะ
เวลาเดียวกันนั่นแหละ
มันต้องเลือกมันต้องเลือกจะเลือกอยู่บ้านป่าหรือจะเลือกอยู่กระทรวงเกษตร
โอ้โห ตกลงพร้อมพัฒน์อยู่บ้านไหนอะ
ตอนเมื่อวานนี้อยู่คนละที่ใช่ไหมเอาวันพรุ่งนี้ดีกว่าเขาจะอยู่ด้วยกันไหม
เอาอย่างนี้
อืม
ทีมข่าวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand Hotline ต่อสายไปที่คุณสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
ขอ speaking ขอถามกันตรงๆสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
มันอะไรยังไงเนี่ย
คือสับสนไงทำไมภรรยาไปอยู่กระทรวงเกษตรฝั่งร้อยเอกธรรมนัส
คำถามแรกนะ
อืม
ทีมข่าวของเจาะลึกทั่วไทยก็ถาม ผัวอยู่ทางเมียก็อยู่อีกกลุ่มข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรตกลงผัวกับเมียอยู่คนละกลุ่มใช่หรือไม่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรขอสอบทานนิดหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ไปฟังคำตอบไหม
เชิญค่ะ
เชิญฮะ
ท่านขาแล้ว
เออเดี๋ยวคุยกันอ่ะ
ค่ะประเด็นที่ว่าท่านกับภรรยาเนี่ยอยู่คนละกลุ่มนี้ยังไงคะ
ฮะไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อนผมไม่รู้
อ๋อไม่ไม่ได้นัดกันไว้หมายถึงว่าท่านก็ไม่ทราบมาก่อนว่า
เออใช่ใช่ คนหลายคนเขาไม่รู้
ค่ะอืม
เออมันก็เฮไปเฮมาอย่าไปสนใจเลย
และ อืมค่ะแต่ว่าในส่วนตัวท่านเองเนี่ยก็คืออยู่กับทางบ้านป่าเนาะกับทางพลเอกประวิตรใช่ไหมคะ
เปล่า
คะ เปล่าหมายถึง
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันผม
ขยาย
ผมยังไม่ว่างนะ
ขยายความให้หนูนิดนึงหมายความว่า
พี่ดนัย เดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนตัวท่านเองอยู่บ้านป่ากับพลเอกประวิตรใช่หรือไม่เปล่า ตอบมาเลยทันทีนะ
คำถามแรกขำๆผัวอยู่ทางเมียอยู่ทาง
ไม่รู้
ตกลงตกลงผัวกับเมียอยู่กลุ่มไหนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนหมายถึงไม่ถามคุณวันเพ็ญก่อนถามภรรยาก่อนเพราะผมไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวผม จะทำโล่ประจำปีไปให้ อ่ะพอละพอละอ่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 ะ
เห็นภาพชัดละไม่ต้องถามต่อละว่าอนาคตคุณสันติจะอยู่ตรงไหนนะ
เออ ก็ยังงงๆอยู่นะเนี่ย
ไม่ต้องงงแล้วอืม
ก็ยังงงๆอยู่
อืม
แต่บอกเลยนะ ถึงขนาดส่งเมีย ไปอยู่กลุ่มผู้กองเนี่ยชื่อของคุณสันติก็ตกโผนะ
อืม
เพราะ เพราะกลุ่มผู้กองตกลงกับทาง ผู้ถืออำนาจในพรรคเพื่อไทยกลุ่มของผู้กองจะได้สองเก้าอี้
ค่ะ
ผู้กองก็ส่งชื่อไปครบทั้งสองเก้าอี้แล้วล่ะว่าการเกษตรก็คือตัวแกเอง
อืม
แต่แกก็พร้อมถอยนะเอา stand in แกมาแทน
อืม แต่แล้วคุณสันติอ่ะอืม
อีกตำแหน่งหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็คือคนเดิมก็คืออรรถกรไม่มีชื่อสันติ
ค่ะ เออไม่มีชื่อคุณสันติ
ขณะเดียวกันบ้านป่าถูกตัดโควต้าไปให้ประชาธิปัตย์
ไม่ได้แน่นอนไม่เหลือเก้าอี้
สรุปขนาด ส่งเมียไปประกบผู้กองชื่อก็ตกโผ
ใช่
โอเคไหม
อืมตามนี้แหละการเมืองก็อย่างเงี้ยค่ะเมื่อวานก็ติดตามกันสนุกสนานพอสมควร
แต่มันมีคำถามผมก็อยากรู้นะ ลุงป้อมกับผู้กองธรรมนัสมาถึงวันนี้ได้ไงอะ
นั่นสิยามรักก็ดูดดื่ม
อะไรอะไรมันเป็นจุดที่ทำให้ เกิดแตกหักกันได้ถึงขนาดนี้ไอ้ไอ้ที่เราเห็นในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ มันปลายละ
มันปลายแล้วแต่อะไรล่ะแต่อะไรล่ะ
ใช่ค่ะ ที่มันเซาะกร่อนบ่อนทำลายมาโดยตลอดใช่ไหม
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย